สวัสดีครับทุกคนครับ Heroes Hub นะครับ ก่อนอื่นวันนี้ต้องขอโทษนะครับที่ไม่มีวิดีโอใหม่มาลงนะครับเนื่องจากว่าเราได้มีแผนที่จะเปลี่ยนการอัปโหลดวิดีโอนะครับ ด้วยความที่เมื่อก่อนเนี่ยเราจะอัปโหลดวิดีโอเป็นรายสัปดาห์ใช่ไหมฮะโดยสัปดาห์ละคลิป ซึ่งทีนี้พอเราจากลองพิจารณาดูจากที่ผ่านมาเนี่ยผมกับเมนุคุยกันแล้วว่าจะเปลี่ยนแผนการอัปโหลดคลิปกันนะครับ จากแต่เดิมที่เราจะอัปโหลดสัปดาห์ละคลิปนะครับ พวกเราจะขอเปลี่ยนเป็น สัปดาห์เว้นสัปดาห์นะครับ แต่เราจะอัปโหลดทีเดียวสามคลิปต่อสัปดาห์นะครับ ก็คือสัปดาห์นี้ลงคลิป สัปดาห์หนึ่งก็ งดพักไว้ สัปดาห์ถัดไปเราก็จะลงคลิปอีกสามคลิปนะครับ เหตุผลที่เลือกอัปโหลดแบบนี้ก็เพราะว่าด้วยความที่ช่องของเรานั้นมีคอนเทนต์อยู่หลักๆ ด้วยกัน สามถึงสี่ คอนเทนต์ใช่ไหมฮะ ก็คือรีวิวของเล่นเกม แล้วก็เป็นพวก หนังสือหรือพูดคุยข้อมูลความรู้อยากเล่าให้ฟังอย่างเงี้ยครับ ซึ่งหลังจากที่ผมกับเมนุได้พูดคุยแล้วเนี่ย ก็เห็นว่าการอัปโหลดรายสัปดาห์ หรือคลิป แต่ว่าเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ต่อเนื่องกันอย่างเงี้ยครับ ผมรู้สึกว่าอาจจะให้เอ่อคนดูที่อยากดูคอนเทนต์นี้ หรืออยากดูรีวิวของอยากดูเล่นเกมอย่างเงี้ยครับ อาจจะรู้สึกไม่ชอบหรือว่าแบบ เบื่อได้ไงครับ เพราะว่าพอจะรอก็ต้องรอคอนเทนต์ตัวเองอยากดูมาอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนใหม่ เราจะเปลี่ยนใหม่ เราจะไม่เอาอย่างนี้แล้ว แต่เราจะขอเป็นสัปดาห์เว้นสัปดาห์ครับ แต่พวกเราจะอัปโหลด สัปดาห์ละสามคลิปไปเลยนะฮะ ก็คือจะมีคอนเทนต์ก็คือที่ที่คุยกันไว้นะครับ ตอนนี้ อันนี้คือแผนคร่าวๆของช่วงนี้นะครับ ในช่องของเรานะ ก็คือวันจันทร์เราจะลงคลิปรีวิวของเล่นตามปกตินะครับ วันพุธจะเป็นพวกอยากให้ฟังหรือหนังสืออย่างเงี้ยครับ แล้วก็วันศุกร์จะเป็นเล่นเกมกันเองครับ ซึ่งในกรณีของวันพุธนะครับ อาจจะนะอาจจะนะฮะ ก็คืออาจจะแบบมีเปลี่ยน เป็นแบบอยากให้ฟังบ้าง พูดถึงหนังสือบ้าง หรือแบบเป็นคลิปพูดถึงอื่นอย่างเงี้ยครับ หรือแบบรีวิวหนังอย่างงี้นะฮะ อาจจะประมาณนี้ครับ เพราะว่าอันนี้เป็นคร่าวๆที่เราวางแผนกันไว้นะฮะ อย่าง วันศุกร์เนี่ยผมเล่นเกมจริง อาจจะไม่ใช่แบบเล่นเกมออนไลน์ที่เล่นอยู่อย่าง Gundam Corporation แล้วก็เกมผมกำลังฝึกเล่นอยู่นะครับ อาจจะลงสลับกันเป็นเกมออนไลน์จบในรอบบ้าง เกมที่เป็น walkthrough บ้างอย่างเงี้ยครับ เราจะ คือคนคอนเซ็ปต์ไว้ว่าเราจะเล่นเกม แต่อาจจะไม่ใช่แบบเล่นเกมเดียวอย่างเงี้ยครับ อาจจะสลับสลับเปลี่ยนไป บางทีก็จะแบบโยกไปเล่นบอร์ดเกมบ้าง เหมือนที่ผมเคยบอกว่าจะลองทำเล่นบอร์ดเกมฮะ ก็สรุปจะประมาณนี้ครับ กับตารางการเปลี่ยนแปลงการอัปโหลดคลิปของเรานะครับ ก็คือจะขอเป็นสัปดาห์เป็นสัปดาห์ เพื่อจะได้มีเวลาในการต่อคลิปวิดีโอให้ครบทั้งหมดสามคลิปครับ เพื่อจะให้อาทิตย์นึงเนี่ยเราสามารถลงคอนเทนต์ครบทุกคอนเทนต์เกี่ยวกับช่องของเราได้นะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสนุกแล้วก็ได้ดูคอนเทนต์ที่ตัวเองอยากดูครบ นะครับ แล้วพวกเราเองก็แบบจะพยายามทำคอนเทนต์ออกมาให้ครบภายในหนึ่งสัปดาห์ด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยจะขอทำเป็นแบบนี้กันก่อนนะครับ ตอนนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงโดยคร่าวๆก่อนนะครับ ยัง ยังไม่ชัวร์ว่าจะทำอย่างนี้ ไปก่อนพักหนึ่งพักใหญ่ๆไหมหรือว่าอาจจะมีแบบอาจจะมีลงคลิปเพิ่มเติมแทรกช่วงวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์นี้บ้างนะครับ ก็ก็คือแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่สัปดาห์นั้นครับว่า เราจะอัปโหลดแบบไหนนะครับแต่หลักๆก็เนี่ยก็คือวันจันทร์วันพุธก็วันศุกร์นะครับจะเน้นที่สามนี้ก่อนนะอาจจะมีเพิ่มเติมแทรกเข้ามาเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปว่าสัปดาห์นี้จะลงแบบอ่าอย่างผม เล่นนู่นนี่เสร็จพอดีหรือรีวิวหนังมาครับแบบไปดูหนังมาแล้ว โอเคแบบมันเป็น หนังช่วงนั้นพอดีก็จะรีบทำคลิปรีวิวหนังออกมาให้ดูกันนี้ครับ ก็จะมานี้ครับกับ รายอัปโหลดใหม่ของเราในช่วงนี้นะฮะขอ แบบขอขอเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ทุกคนสามารถดูคอนเทนต์พวกเราได้ครบถ้วนนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับกับ ตารางการอัปโหลด ช่องของเรานะครับในช่วงการเปลี่ยนแปลงนี้ครับก็ขอขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาครับทั้งยอดวิวยอดไลค์ต่างๆที่มอบให้พวกเรามานะครับขอบคุณจริงครับขอบคุณมากยอด follow ยอด subscribe ต่างๆขอบคุณจริงครับขอบคุณไม่มีไม่มีทุกคนที่ติดตามพวกเรานี้ เราคงท้อแท้แล้วก็หยุดทำกันไปนานแล้วจริงขอ คุณขอบคุณจริงๆนะครับที่เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับพวกเราสัญญาว่าจะทำคลิปมาให้ดีขึ้น และถี่ขึ้นให้ รับชมกัน ให้ครบ เครื่องที่สุดนะครับก็ ถ้าในอนาคตสามารถลงอาทิตย์ละสัปดาห์สามคลิปได้ก็จะทำนะครับถ้าทำได้ จ <laughs> ริงๆนะขอโทษด้วยครับถ้าถ้ามัน อาจจะยากสักหน่อยขอโทษด้วยนะครับแต่คือจะพยายาม อัปเกรดให้มันดีขึ้นนะฮะขอบคุณจริงๆครับคุณซึ่งโอเค ไหนๆก็ไหนแล้วผมจะแถมวิดีโอปิดท้ายให้ด้วยกันคือเป็นวิดีโอที่ผมเล่นเกมอยู่นี่ครับคือผมหัดเล่นเกมนี้อยู่ตอนนี้ผมหัดเล่นเกมนี้อยู่ครับก็คือ Apex Legends นะใครที่เล่นเกมนี้อยู่ หรือ แบบมีคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะฮะสำหรับวิดีโอนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบใหม่วิดีโอนะครับในวันจันทร์ที่ถึงนี้นะครับซึ่งสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอให้โชคดี สนุกเต็มที่ อย่าตาย
สายลมจะนำชัยชนะมาสู่เรา
เรามีงานต้องทำรีบย้ายร่างของคุณซะ
นี่คือแชมเปี้ยนของคุณ
ไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
มีเสบียงเพิ่มเติมอยู่ทางนี้
รอบที่หนึ่ง เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ มีคนยิงมาที่ฉัน ฉันถูกยิงกำลัง reload เจอศัตรูกำลังสู้กับศัตรู มีคนยิงมาที่ฉัน กำลัง
พบศัตรู
ระเบิด grenade ไปแล้ว
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง พบศัตรู
มีศัตรูอยู่ตรงนี้กำลัง reload
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่ เจอศัตรู
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลัง reload ส่งน้ำตาลมาให้ฉันหน่อย
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
กำลังยิงฉันถูกพบแล้วกำลัง
กำลัง reload
พบศัตรู
โดนยิง
กำลังสู้กับศัตรู ฉันน็อกศัตรูแล้ว
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง กำลัง reload
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
ฉันชัก
ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
ส่งน้ำ
พบศัตรู
กำลังยิงจกฉันไปแล้วนะ
กำลังศัตรูที่กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
โอ้ไม่กำลังยิงใส่ฉันกำลังโจมตี
กำลัง reload
กำลังชาร์จเกราะ ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน
วง safe zone ถัดไปอยู่ไม่ใกล้นะ
เราเจออีกทีมกำลังถูกยิงใส่
ทีมเตรียมอาวุธให้พร้อม
วงมา
กำลังยิงต่อสู้
ฉันน็อกศัตรูแล้วมีคนยิงมาที่ฉัน
ส่งน้ำตาลมาให้ฉันหน่อย
กำลัง reload
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
ฉันถูกยิง
มี Alternator ตรงนี้ดูแผนที่สิวง safe zone ถัดไปอยู่ไกลจากที่นี่
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว เริ่มล่า
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
มีคนยิงมาที่ฉัน
มี care package กำลังส่งมา
ฉันมีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้มันเจ๋งมากเลเวลหนึ่ง
มี care package กำลังลงมาของขวัญจากเหล่าเทพอยู่ในการต่อสู้ มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ ศัตรูถูกน็อกแล้ว พบศัตรู
เราเจออีกทีมกำลังโดนยิงพร้อม
ฉันถูกพบแล้วมีศัตรูอยู่ตรงนี้ ถูกน็อกแล้ว
ชมนั่นเป็นรายสุดท้ายแล้วในทีม
ใช้ตะขอเกียร์อยู่
มีโดรนพยาบาลนะถ้าคุณต้องการ กำลัง reload กำลังยิงต่อสู้
เรา จะไปนะ คอยดูแผนที่ด้วย
เครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมา
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ กำลัง reload ฉันชำระกายด้วยโลหิต
ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
ฉันยิงบอดขนพัสดุร่วงแล้ว กำลังยิงโจมตีศัตรู
กำลัง reload เจอศัตรู
กำลังยิงต่อสู้
มีคนยิงมาที่ฉัน
น็อก
มีอีกทีมอยู่พวกนั้นกำลังโจมตีเรากำลัง reload
กำลัง reload
ศัตรูถูกน็อก
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
ฉันได้สังหารศัตรูแล้วฝีมือหวังว่าลูกของฉันจะเห็นนะ
กำลัง reload
ฉันถูกยิง
น็อกดาวน์เรากำจัดทั้งทีมแล้ว ส่งน้ำตาลมาให้ฉันหน่อย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
กำลัง reload
เตรียมตัวให้พร้อมล่ะ ถึงเวลาใช้ zipline แล้ว
กำลัง reload มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวลสาม
ยิงบอทขนพัสดุแล้ว
มี Phoenix Kit ตรงนี้
ฉันพบกุญแจห้องนิรภัยแล้วหากมีใครอยากจะถือ ไปทางนี้กันเถอะ
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน กำลัง reload
ฉันไปแล้วนะ กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว ฉันไปแล้วนะ ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
ระยะห่างระหว่างเราช่างไกลนะคอยดูแผนที่ด้วย
ไปทางนี้กันเถอะ ไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วถึงเวลาเริ่มล่ากำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
ฉันยิงบอดขนพัสดุร่วงแล้ว
กำลัง reload
กำลัง reload
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลังยิงต่อสู้ กำลัง reload
ฉันน็อกศัตรูแล้ว
มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวลสาม
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ศัตรูสังหารศัตรูแล้ว
กำลัง reload
หากมีใครต้องการมีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวลสาม
ฉันสังหารศัตรูแล้ว
กำลัง reload
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
กำลัง reload
กำลัง reload ระยะห่างระหว่างเราช่างไกลนัก คอยดูแผนที่ด้วย
กำลังยิงต่อสู้ กำลัง reload
กำลังยิงศัตรูถูกน็อกแล้ว กำลัง reload
กำลังขว้างระเบิดเทอร์ไมต์
กำลัง reload
กำลัง reload
อัญเชิญพลังแห่งธรรมชาติกำลัง reload
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
พบศัตรู
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
พบศัตรูแล้ว
ฉันฮีลอยู่กำลัง
นะ
reload
มีทีมกำลังบุกมา
ฉันกำลังถูกยิงใส่กำลังติดตั้งโดรนพยาบาล
มีคนยิงมาที่ฉัน
กำลัง reload ฉันช้าฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
พบเป้าหมาย
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
แค่หนึ่งนาทีมีวง safe zone มีคนยิงมาที่ฉัน
กำลังยิงฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่
อาจมีอะไรดีๆ
เจอศัตรู
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่ กำลัง reload
กำลัง reload
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
มีกล่องพยาบาลตรงนี้นอกศัตรูอีกรายแล้วอยู่ในการต่อสู้ มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลังยิงต่อสู้
เหลือสามสิบวินาทีพื้นที่ปลอดภัยอยู่ไม่ไกลนะ
ศัตรูถูกกำจัดแล้ว
กำลัง
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิงพร้อมกำลังยิง
การพร้อมแล้วเราอยู่
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
ระยะทางระหว่างเราช่างมากนะ เราอยู่ในวง safe zone แล้วช่างดีจริงๆ
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่
มี care package กำลังส่งมา
มี care package กำลังลงมาของขวัญจากเหล่าเทพ
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่ยิง
ศัตรูอีกรายแล้ว
โอ้ไม่นะกำลังยิงใส่ฉันกำลังโจมตี
ทีมอยู่พวกนั้นกำลังโจมตีเรา
กำลังยิงต่อสู้
กำจัด
เจอศัตรู
ฉันถูกยิงกำจัดทั้งทีมเลยเยี่ยม
น็อกศัตรูไปสองสามรายมีพานท้าย sniper ตรงนี้เลเวลสามมีฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
คุณเป็นผู้นำสถิติต่างหาก
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ฉันน็อกศัตรูแล้ว
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่
ที่ดีมีทีมกำลังบุกมา รอบที่สาม
ฉัน ของหาโลแล้ว
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ฉันกำลังถูกยิงสหาย กำลัง reload ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลังพักชาร์จเกราะ
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
กำลังรักษาบาดแผลอยู่
ฉันกำลังยิงแล้วกำลังโดนยิง กำลัง reload
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว กำลังใช้ตะขอเกี่ยว ตอนนี้เราสมาชิกคนสุดท้ายแล้วทำได้ดีมากพวกเรา
กำลัง reload
กำลัง reload สหายมีแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงานตรงนี้เลเวลสาม
ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
มีเสบียงเพิ่มเติมอยู่ทางนี้
ระยะทางระหว่างเราช่างมากนัก มีคนยิงมาที่ฉันมีหลายทีมโจมตีกำลัง reload
พบศัตรู
มีคนยิงมาที่ฉัน skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ศัตรูถูกน็อกอีกรายแล้วกำลังยิง
ถึงเวลาเริ่มล่า กำลังสแกนพื้นที่
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
เราเจออีกทีมเตรียมอาวุธให้พร้อม
เชื่อในมหาเทพ เจอศัตรู มีคนยิงมาที่ฉัน
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลัง reload
ประทานพลังแห่งการมองเห็น กำลัง reload
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิงศัตรูถูกกำจัดแล้วไปเลยพูดทักทายสิ
กำลังยิงโจมตีศัตรู
เจอศัตรู
กำลัง reload
ศัตรูถูกน็อก
ฉันถูกยิง กำลังสู้กับศัตรู
เจอศัตรู
เจอศัตรู กำลังกำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รบ
มีกระเป๋าตรงนี้ เลเวลสองกำลังฟังนะ ฉันกำลังถูกยิงใส่
คำเตือนวง safe zone กำลังขยาย
ศัตรูถูกน็อกดาวน์เพิ่มอีกแล้ว
กำลัง reload
เหลืออีกแค่สองทีม
เราสังหารสมัครแล้วสุดท้ายแล้วทำได้
มี care package กำลังส่งมา
ดีมากพวกเรา
มี care package กำลังลงมาของขวัญจากเหล่าเทพ
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ มีเครื่องมี Phoenix Kit ตรงนี้
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
คูเด้เหลือแค่ทีมเดียว
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
ฉันไปแล้วนะ
กำลัง สแกนพื้นที่
safe zone
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวลสาม
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง หาที่กำจัดแล้วแล้วก็ตุ้มตุ้ม
มีวง safe zone อยู่ใกล้ๆ